เฉลิมพระชนมงคลพัฒน์นิรัติสัย เฉลิมชัย ฉัตรจักรีศรีสยาม เฉลิมพระราชธรรมล้ำเลิศงาม เฉลิมพระนามองค์มหาวชิราลงกรณ เฉลิมพระเกียรติยศ พระทศมราช เฉลิมชาติเช่นอารยะสโมสร เฉลิมยุคสุขก้าวหน้าสถาพร บุญบวรเรืองจรัส ชัชวาล ร่มเย็นพระบารมีที่ปกเกล้า รวมใจเหล่าเผ่าพงไทยให้ประสาน รวมพลังภูมิความคิด จิตวิญญาณ พิทักษ์บ้านเมืองไทยให้มั่นคง ร้อยดวงใจไทยเทศทั่วเขตขัน อภิวันพระบุญญาแผ่อานิสงส์ ถวายบังคมถวายคำเจตจำนง ขอพระองค์ทรงพระเจริญเทิน โดยเกล้า โดยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายตรันรุ่งมณี นายกสมาคมสื่อท้องถิ่นไทย คณะกรรมการบริหาร และสมาชิกทุกคน